สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเต้เมืองมีนนะครับ วันนี้นะครับมีประสบการณ์ดีๆจะ มาแชร์นะครับ มาแชร์ประสบการณ์ของผมคือแนะนำตัวนะครับ ผม ทำเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ คือซื้อขายนะครับ ซื้อขายรถยนต์เป็นมืออาชีพนะครับ เปิดทั้งเต็นท์นะครับ เปิดทั้งเต็นท์แล้วก็เป็นพ่อค้ารับซื้อนะครับ เป็นพ่อค้ารับซื้อแล้วก็ขาย นะครับ ตลอดระยะเวลา 20 ปีนะฮะที่ผ่านมานั้นมีประสบการณ์คร่ำวอดอยู่ในวงการนี้ค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้ต้องการจะเอาประสบการณ์นะครับ การดูรถนะครับ หรือการสังเกตนะฮะว่ารถคันนั้นเคย เกิดอุบัติเหตุมาไหมมากหรือน้อยนะครับ ผมพยายามที่จะ ทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้ สั้นและรัดกุมที่สุดเพื่อที่ให้ท่านดูจะได้ไม่เบื่อนะครับ จะได้ไม่เบื่อ แล้วก็นะครับรถเนี่ยนะฮะเวลาที่เรา จะซื้อสักคันนึงเนี่ย นั่นมันหมายถึงว่าเงินเก็บของเรานะครับ เงินเก็บหรือว่าเงินที่เราเนี่ยจะแบ่ง จากค่าใช้จ่ายอื่นนะครับ มาเพื่อมาซื้อรถสักคันหนึ่งเพื่อที่จะเอามาใช้ในครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเลือกเฟ้นให้ดีที่สุด เพราะถ้าได้รถไม่ดีมา หรือว่าได้รถที่มันเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือชนมาหนักๆนะครับ เอามาแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะไม่สบายใจนะครับ แล้วเราก็จะไม่มีความสุขกับการใช้รถนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นทุกๆวันนะครับ อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นปีหนึ่งหลายๆหมื่นครั้งนะครับ แล้วก็ รถ ที่มีมากมายนะครับ แล้ววิ่งชนกันบนท้องถนน เราคงไม่มีใครอยากจะไปเป็นเจ้าของ ไอ้คันที่มันพังยับเยินเสียหายถูกไหมครับ แม้กระทั่งเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ยังไม่อยากได้เลยบางทีก็ต้องขายทิ้งไป แล้วขายทิ้งไปเนี่ยไปอยู่ไหนล่ะครับ เพราะว่าบ้านเรามันไม่ได้มีทิ้งซากแบบ 100% แบบเอาไปบดไปขยี้อะไรเงี้ยไม่มีนะ มีก็คือส่วนน้อย นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบบางคนก็ไปซื้อซากแบบเป็นซากเละๆเลย แล้วก็เอามาทำนะฮะเอามาทำให้มันดีขึ้นนะครับคัสซีมันเบี้ยวก็มาดัดนะครับตัวถังที่ไม่ดีก็มาเปลี่ยนตัวโน้นตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เรา ผู้บริโภคนะครับ เรากำลังจะซื้อรถเราน่าจะไม่มีใครอยากได้รถแบบนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะราคาถูกกว่าท้องตลาดนิดหน่อยเราก็ไม่อยากได้นะครับ ทีนี้ไม่อยากได้เนี่ยนะครับ ถ้า เราไม่รู้มันก็หนีไม่พ้นนะครับ มันก็หนีไม่พ้น แต่ถ้าเรารู้ไว้ก่อนดีกว่านะครับ เราก็พยายามศึกษาเรียนรู้นะครับ ผมพยายามจะบอกนะครับ พยายามจะบอกแล้วก็จะทำคลิปนะครับออกไปเรื่อยๆนะครับ รถหลายๆรุ่นนะครับ หลายๆยี่ห้อ แล้วก็ต่างปีทั้งรถเก่าและรถใหม่นะครับ ผมก็พยายามทำออกไปเรื่อยๆ เพื่อให้ท่านเนี่ยนะครับ ได้ดูนะครับ ได้ดูท่านที่ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับรถเลยนะครับ ก็ลองศึกษาดูไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ คนที่ดู YouTube กด Subscribe นะครับ เข้าเป็นผู้ติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ คือผมเอาประสบการณ์ขึ้นมาแบ่งปันนี้ ไม่ได้ต้องการ สิ่งใดตอบแทนจากท่านขอแค่กำลังใจว่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าสิ่งที่ผมพูดนี้มันมีประโยชน์นะครับกดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับกดแชร์เพื่อนๆให้พี่น้องนะครับหรือว่าเพื่อนฝูงของท่านที่อยู่ใน Facebook หรือว่า อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเรากดลิงก์แล้วก็กดแชร์ไปนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้สั้นแล้วก็กระชับที่สุดนะครับแล้วก็มีความเข้าใจมากที่สุดนะครับแต่ตรงไหนถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจนะฮะไม่เข้าใจก็ โทรศัพท์มาถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับหรือว่าอยากจะซื้อรถนะฮะ อยากจะให้ผมดูให้นะครับมาถามผมแล้วผมไม่มีในมือก็จะให้ผมดูให้ผมก็ยินดีนะครับก็คิดค่าใช้จ่ายการเดินทางไปนะครับ คิดเป็นคอร์สเป็นเคสไปนะฮะว่าถ้าอยู่ใกล้หรือไกลขนาดไหนนะครับก็เราโทรมาคุยกันนะฮะมีอะไรก็เราก็มาคุยกันนะครับเดี๋ยวนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามานั่งดูคลิปกันก่อนดีกว่านะครับผมจะบรรยายไปในคลิปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผม มีอะไรที่มันยังไม่เข้าใจหรือยังไงก็ดูหลายๆรอบนะครับผม นะฮะดูคลิปไปก่อนนะครับผมเชิญนะครับ ครับก็ตอนนี้เราเข้ามาดูกันเลยนะครับรถที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นรถที่เราติ้งต่างว่าเป็นรถที่ ขายนะฮะแบบกำลังจอดขายหรือว่ารถที่เรากำลังหมายตาว่าเราจะไปดูนะครับผมเราเห็นรูปร่างภายนอกแล้วก็โอเคนะครับว่าเราเห็นละสวยนะครับสีสันสวยงามนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดูตรงไหนนะครับพอเราดูรอบแล้วนะฮะเราก็ไปเปิดห้องเครื่องดูครับ ดูห้องเครื่องเสร็จปุ๊บนี่เลยมองเห็นสติ๊กเกอร์นี่ไหมครับควรต้องมีเลยฮะต้องมีเลยนะครับมีทุกคันนะครับรถรุ่นนี้นะครับมีทุกคันที่1นะครับอันที่2นี่เลยครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าคานหน้านะฮะคานหน้าตรงนี้เราต้องดูว่ามันต้องไม่มีการพ่นสีนะครับหรือสีต้องจางนะฮะอันดับที่2มาดูเลยครับ นะฮะ ตรงนี้ครับมุมเขาเรียกว่าซอกนะครับผมเป็นมุมด้านขวาถ้ามีการชนนะครับตรงนี้จะยับยุยี่นะครับนะฮะยับยุยี่แล้วก็ข้างในเรียกว่าคอจิ้งหรีดนะครับคอจิ้งหรีดตัวนี้นะครับถ้าเกิดมีการชนมานะสีนะครับมีการทำใหม่ปุ๊บตรงนี้ให้มองว่าเป็นรถที่ถูกชนนะครับเมื่อกี้ดูขวาไปแล้วมาดูซ้ายนะครับซ้ายกับขวาต้องเหมือนกันนะฮะต้องเหมือนกันนะครับต้องเหมือนกันนะครับตรงนี้มุมไฟนะครับมุมไฟแล้วก็คอจิ้งหรีดนะครับหรือว่าหัวโชคนะครับ ต้องดูว่าเป็น สีเก่าๆนะครับถ้าสีใหม่ๆไม่ work นะครับผมแล้วก็อันนี้ฝากระโปรงด้านบนนะครับเรามาดูซีลนะครับดูซีลนะ ดู ตรงขาจับฝากระโปรงนะครับว่ามีการขันน็อตออกไหมนะครับหัวน็อตช้ำหรือเปล่านะครับแล้วก็มาดูที่ซีลนะครับซีลนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่รอบฝากระโปรงนะฮะซีลนะครับรอบฝากระโปรงเลยนะครับ เนี่ยมีทั้งซ้ายแล้วก็มีทั้งขวานะครับผมเราต้องมาดูว่าซีลอันนี้นะครับถูกแกะถูก เคาะถูกอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็มาดูว่ามีการซีลใหม่ไหมหรือไม่มีซีลนะครับถ้าไม่มีซีลเนี่ย เขาเปลี่ยนฝากระโปรงมานั่นหมายความว่าต้องมีปัญหานะครับเขาถึงเปลี่ยนฝากระโปรงมานะครับแล้วก็ทีนี้รถโตโยต้านะครับเรามาดูที่แผ่นเพจนะครับแผ่นเพจตัวนี้จะบอกว่าสีอะไรนะครับแล้วก็มีเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับแล้วก็ วันเดือนปีที่ผลิตนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์มาตรฐานมก.หรือว่าปลอดภัยนะครับก็คือเป็นรถที่ผลิตในไทยนะฮะ ทีนี้ห้องเครื่องด้านในนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ คัสซีเลขคัสซีนะครับต้องดูนะฮะดูประมาณนี้นะครับดูว่าไม่มีการขูดขีดหรือว่าปรับเปลี่ยนหรือว่าการทำสีใดๆนะครับต้องให้ดูอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับดูทั้งแถวทั้งแผงนะครับเพราะว่าถ้ามีการขูดขีดหรือว่าทำการลบเลือนหรืออะไรต่างๆจะมีปัญหานะฮะนี่นะครับอันนี้มาให้ดูอีกทีนะฮะด้านหน้านะครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ ต้องมีนะครับต้องอยู่นะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับต้องไม่ยับยุยี่นะฮะคานหน้านะฮะเรียกว่าคานหน้านะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์2อันนี้นะครับ ต้องดูว่ามันต้องอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับน็อตดูน็อตแรงต่างก็ต้องกลมนะฮะไม่ใช่ว่ารูน็อตเบี้ยวหรือว่ามีการ ทำใหม่นะครับอันนี้ฝากระโปรงด้านบนนะฮะด้านบนหรือเป็นช่วงด้านหน้านะฮะด้านหน้าเลยด้านหน้าเมื่อกี้ฮะตรงเลยคานขึ้นมานะครับต้องดูนะนี่คือซีลนะครับซีลตัวนี้นะครับถ้ามีการชนเนี่ย จะต้องแตกหมดจะต้องเลาะออกเพราะว่าช่างเขาจะต้องเคาะนะครับต้องเคาะต้องทำสีใหม่แต่แบบนี้เดิมนะครับผมดูไว้นะครับนะฮะแบบนี้เดิมเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการซีลเข้ามานะฮะซีลมาหยุดแค่ตรงนี้นะครับอันนี้ของเดิมนะของเดิมเป็นอย่างนี้นะครับของเดิมลักษณะของซีลเนี่ยก็คือว่าจะกดแล้วมันจะหยุ่นหยุ่นนะฮะหยุ่นหยุ่นก็คือว่าเราใช้เล็บหยิกๆแล้วมันจะหยุ่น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 เล็บนะฮะก็คือว่าไม่แข็งนะถ้าแข็งเนี่ยเขาซีลใหม่นะครับแล้วก็มาดูที่ประตูนะครับประตูนะครับประตูขวาด้านหน้านะครับต้องมีซีลเห็นไหมฮะตรงที่ผมชี้ลูกศรไปนะครับ ต้องมีซีลเหมือนกันนะฮะเหมือนกับฝากระโปรงนะครับผมรอบคันเลยต้องมีฮะทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็ด้านขอบด้านล่างด้วยนะครับขอบด้านล่างด้วย นะภาพนี้เล็กนิดนึงอาจจะดูไม่ชัดนะครับแล้วก็พอเปิดมาแล้วปุ๊บดูด้านในนะครับจะมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ที่อยู่ด้านในเนี่ยเรียกว่าซอกนะครับถ้ารถมีการกลับสีเปลี่ยนสีหรือมีการทำสีใหม่นะครับรอบสติกเกอร์นี้อาจจะ มีรอยสีพ่นนะฮะเนี่ยนะฮะตามซอกนะฮะตามซอกประตูตามต่างๆนะครับต้องดูให้มันเก่าๆอย่างเงี้ยครับก็คือว่าอันนี้ดีเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้ด้านหลังนะครับประตูด้านหลังที่ว่าเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงที่ผมชี้อยู่นะครับอันนี้คือเม็ดอาร์คนะฮะเม็ดอาร์คที่มาจากโรงงานต้องดูนะครับมันจะเม็ดไม่เท่ากันนะฮะ ถี่บ้างห่างบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการดัดแปลงหรือว่ามีการทำขึ้นมาใหม่นะครับเขาจะเอาหัวตะปูมากดนะฮะก็คือ ทำขึ้นมาเป็นการเมคขึ้นมานะก็อาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับมาดูประตูนะฮะอีกด้านหนึ่งนะครับด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายกับด้านขวาต้องเหมือนกันนะครับมีซีลเหมือนกันนะฮะถ้ามีด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่มีเนี่ย แสดงว่าไอ้ด้านที่ไม่มีเนี่ยมีปัญหานะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ซอกด้านในนะครับต้องดูนะครับว่ามีการพ่นสีไหมนะครับอย่าเอาที่มันแบบที่มันพ่นสีมานะครับเพราะว่าปกติต้องไม่มีนะครับคือพ่นมาจากโรงงานเนี่ยสีด้านในกับสีด้านนอกจะต่างกันนะฮะคือสีนอกตัวรถกับสีด้านในนะครับจะต่างกันนิดนึงนะครับให้สังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับ นะเดี๋ยวเราดูภาพต่อไปนะครับอันนี้ประตู ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ต้องมีซีลนะครับต้องมีซีลอยู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับมีซีลยาวนะครับตั้งแต่ที่ผมชี้ลูกศรแดงๆด้านบนนะครับแล้วก็ยาวมาถึงช่วงด้านล่างนะครับเนี่ยด้านล่างนะครับแล้วก็รอบเลยฮะรอบประตูไปจนถึงด้านหน้าตรงนู้นนะครับนะฮะเพราะว่าซีลตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ ปิดตะเข็บนะฮะปิดตะเข็บที่พับ นะฮะแล้วก็ถ้ามีสติ๊กเกอร์แบบนี้ยิ่งดูง่ายนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาดูเม็ดอาร์คอีกด้านหนึ่งนะครับของด้านหลังนะฮะก็คือเป็นด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายของตัวรถนะครับเม็ดอาร์คดูเหมือนกันครับเนี่ยครับที่ผมชี้มานะครับเม็ดอาร์คเราต้องดึงนะต้องดึง เขาเรียกว่าดึงยางออกมานะครับผมแต่ปกติถ้ารถมันเดิมๆจริงๆบางทีเราก็ไม่ต้องดูแต่ถ้าดูได้ก็ดูนะครับส่วนด้านหลังนะครับเราพอเปิดรถมาปุ๊บเราควรที่จะดูนะครับด้านซ้ายเนี่ยตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมด้านซ้ายแล้วก็สามเหลี่ยมด้านขวา นะครับขั้นพื้นฐานนะครับต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับเวลาพ่อค้าเขาดูตรงนี้แหละครับถามว่าเขาดูอะไรนะครับทำไมเขาดูตรงนี้นะครับดูก็คือว่าเขาดูเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดอาร์คนะครับมันจะมีเม็ดอาร์คอยู่ก็คือว่ารอยที่เขาย้ำนะโรงงานเขาย้ำที่ผมชี้ลูกศรแดงๆนะฮะ นี่นะครับ ก็คือว่าเม็ดอาร์คด้านซ้ายต้องเหมือนด้านขวานะครับต้องมีเหมือนด้านขวาคือสองข้างเนี้ยต้องเหมือนกันนะครับถ้าด้านใดด้านหนึ่งมีแต่อีกด้านไม่มีอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้ก็ถือว่าด้านนั้นมีปัญหาเราค่อยเปิดดูด้านในอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ กระโปรงหลังรถนะครับฝากระโปรงหลังรถนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับต้องมีนะครับต้องมีซีลนะครับซีลที่ผมชี้ไว้นะซึ่งต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้นะครับถ้าไม่มีเนี่ยมีการเปลี่ยนนะมีการเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายมานะครับ นะฮะตรงนี้นะครับต้องมีนะครับมีซีลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือเป็นด้านขวานะครับต้องมีนะครับ นะต้องมีแล้วก็ คือมีอยู่รอบเลยนะครับรอบฝากระโปรงเลยไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะครับก็คือว่าจะมีอยู่ถ้าด้านไหนที่ไม่มีแสดงว่าด้านนั้นมีปัญหาแล้วนะครับก็คือมีการชนมีการเคาะมีการทำใหม่นะครับ นะเดี๋ยวดูด้านล่างนะด้านล่างก็คือว่าอันนี้ผมยกดูข้างบนนะฮะแต่จริงเป็นด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกนะฮะตัวล็อกแล้วก็ดูนะครับอันนี้รถเดิมเป็นอย่างนี้นะครับเราดูไว้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับรถเดิมคือจะ มีซีลยาวเลยนะครับยาวเลยครับ ตั้งแต่ฝากระโปรงอีกข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งก็คือยาวเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันมีแกะมีเคาะมีเลาะตรงไหนออกไปอันนี้จะมีปัญหานะครับ นี่พอเปิดแล้วปุ๊บเราเปิดดูด้านในนะครับด้านในในกรณีที่ถูกชนมานะครับรถชนมาปุ๊บเนี่ยตรงที่ผมชี้ลูกศรนะครับมันจะยับครับมันจะยับแล้วมันต้องพ่นสีใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือเป็นด้านขวาหรือจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่นะครับตรงนี้จะยับในส่วนของที่เราวางยางอะไหล่นะครับตรงนี้นะครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยต้องสวยงามนะครับแล้วก็ สีเนี่ยก็จะคนละสีกับสีตัวรถด้านนอกคือสีจะจืดกว่านะครับเราสังเกตอย่างนี้นะครับ แล้วก็สีไม่เงานะครับทีนี้พอเรามาดูด้านในครับว่ารถเนี่ยใช้มามากมาน้อยให้ดูตรงไหนครับดูที่พวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยเนี่ยนะครับเป็นตัวบ่งบอกเลยว่ารถขับมากหรือขับน้อยนะครับเพราะว่าถ้าขับมากๆเนี่ยลื่นเลยตรงนี้ฮะลื่นเป็นปลาไหลเลยนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็คือว่าถ้ารถที่ผ่านกาลเวลามานานๆแล้วก็ใช้มามากๆนะฮะก็จะเยินหน่อยนะครับก็อาจจะมีแตกลายงานะครับแตกลายงาหรือว่าลื่นนะครับแต่รถคันนี้ก็ใช้ไม่มากก็ยังไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับ200,000 กว่าโลยังไม่ลื่นเท่าไหร่ถ้า 3-4 แสนไปแล้วก็จะลื่นมากนะฮะก็ ลื่นมากเลยแล้วก็ดูภายในนะครับภายในเนี่ยถามว่าทำไมถึงต้องดูเบาะหลังนะฮะเบาะหลังเนี่ยครับเป็นตัวกำหนดเบาะหน้าเลยว่าถ้าเบาะหลังนะครับเก่าเละเทะมากเลยนะครับเบาะหน้าก็ไม่เหลือนะครับแต่ถ้าด้านหลังโอเคยังดีอยู่มีการนั่งที่ไม่มากนักนะครับ มีการนั่งที่มันไม่มากนะก็คือว่ารถคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้บรรทุกคนนะครับด้านหน้าเบาะคนขับนะฮะเบาะคนขับก็ดูว่าถ้ามีการใช้มากๆครับคนเข้าไปนั่งอยู่นะอยู่เป็นเวลานานๆแล้วก็ใช้ระยะเวลานานๆนะครับคือใช้ไปหลายๆแสนโลเนี่ยมันก็จะพังเสียหายหมดนะฮะก็คือว่ายับเยินเลยหรือไม่มีการหุ้มใหม่นะครับเบาะไม่เดิมนะฮะทั้งคนนั่งแล้วก็ คนขับแล้วก็คนนั่งนะครับแล้วก็มีตัวนะฮะถ้าเราจะดูเป็นแท็กซี่หรือเปล่านะครับให้ดูที่ belt นะฮะ belt เนี่ยครับสำคัญเลยที่ผมชี้นะครับตรงนี้นะครับถ้า belt เนี่ยมีการแบบช้ำมากนะช้ำมากทั้งดำทั้งดึงแล้วก็กร่อนนะไอ้นี้มีปัญหาอีกอย่างที่สังเกตนะครับหัวเกียร์ นี่นะครับหัวเกียร์เนี่ยครับเป็นตัวกำหนดเลยว่า รถคันนี้ถูกใช้มามากน้อยขนาดไหนเพราะว่าถ้าจับนะจับไปจับมาใส่เกียร์ไปเลยมามันจะลื่นฮะมันจะลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดถ้าแบบนั้นไม่ work นะครับ แล้วก็พอเรานะฮะเสียบกุญแจเสร็จปุ๊บ ไฟทุกอย่างต้องขึ้นประมาณนี้นะครับก่อนสตาร์ทนะครับไฟต้องขึ้นนะครับแต่พอขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับเราสตาร์ทเครื่อง แจ๊ดบึ้มขึ้นมานะครับ มันจะต้องไม่มีไฟอะไรเหลืออยู่เลยนะครับ แต่ถ้ามีเหลืออยู่นะครับ กรณีที่เหลืออยู่นะฮะอันนี้สตาร์ทละ 1,000 รอบนะครับ ไฟที่ยังรออยู่ก็คือนี่เลย เรามองเห็นปุ๊บอ้าวทำไมไฟ รูปเครื่องมันขึ้น แสดงว่ารถคันนี้นะครับ ต้อง มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เกิดความเสียหายนะครับ ก็เราก็มาดูอีกทีหนึ่งแถมท้ายนะครับก็คือว่าบางคนไม่รู้ว่ายางดูตรงไหนว่ามันนานมากน้อยบางยางบางเส้นนะฮะดอกยังดีอยู่เลย แต่ว่าอายุมากก็ดูตรงนี้นะครับ ดู เขาจะตีสัปดาห์ที่ผลิตกับปีนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากดูคลิปวิดีโอไปแล้วครับ มีความเข้าใจหรือเปล่าครับ เพราะว่า ช่วงที่ผมนั้น บรรยายไปนะครับ ก็ จะเป็นช่วงระยะสั้นประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะรวบรัดเอามานะครับ ผมพยายามจะรวบรัดเอามาให้มันสั้นที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้ท่านเนี่ยนั่งเสียเวลามากนะครับ ผมจะพยายามทำหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ หลาย ๆ รุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นที่ผมเพิ่งจะทำไปนี้เป็น Toyota Corolla อันนี้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมที่ใช้กันมาก แล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมานะครับปลดป้ายมาก็มี แล้วเป็นรถบ้านก็มีนะครับ คือมันปนเปอยู่ด้วยกัน ถ้าคนที่ไม่มีความชำนาญอาจจะถูกหลอกได้นะครับ อาจจะโดนแท็กซี่ปลดป้ายแล้วก็เอามาสวมตรงนี้ได้นะครับ วิธีการดูมันไม่ยากครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะรู้ว่าจะดูยังไงนะครับ วันนี้ผมบรรยายไม่หมดนะครับ โทรมาหาผมอีกทีนะครับ แล้วก็ผมก็จะบอกจุดสังเกตไปให้นะครับ แล้วก็มีอะไรก็เราก็มาคุยกันนะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนท่านดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบคลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับผมจะเริ่มทำคลิปเรื่อยๆอีกประมาณ 3-4 วัน ก็มันก็จะมีรถอีกรุ่นหนึ่งออกมา แล้วผมก็จะ พยายามที่ว่าจะ เอารถหลากหลายรุ่นนะครับ เอามาให้ท่านได้ดูกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ เต้เมืองมินไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ